เดี๋ยวให้ชมน้องแมวค่ะ เป็นน้องแมวจรนะคะค่ะ โอเค เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องแมวเนาะ โอ้เป็นเด โอ้เป็นเดก็มาด้วยอ่ะลูกอ่ะเหียเหียอ่ะอ่ะเนี่ย อ่ะเนี่ยให้อาหารค่ะน้องแมวจรนะคะ ยังไม่ทานข้าว อ่ะกินเลยลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว it's okay it's okay eat ค่ะเนี่ยค่ะ น้องแมวจรกินอาหารนะคะค่ะ ก็คือแมวตัวนี้นะน่าสงสารมากเลยเนี่ยก็คือเออเขานะคะค่ะเออเขาเรียกอะไรนะ มันจะมีแมวตัวผู้ค่ะมาผ่านมาแถวนี้นะคะ แล้วเขาก็โดนเนี่ยค่ะคอของเขาเนี่ยนะคะเออก็คือขนหลุดนะคะ เป็นเด เป็นเด โอ้โหนี่เป็นของเล่นนะคะ ค่ะเจ้าตัวนั้นค่ะไม่เล่นค่ะ เอามากินข้าวก่อนลูก eat eat come on eat เนี่ยค่ะแมวจรก็คือเขาจะกลัวแบบนี้นะคะ <coughs> มากินข้าวก่อนลูก it's okay ค่ะมากินข้าวก่อนลูกมา เนี่ยค่ะตอนนี้มีอยู่สองตัวนะคะก็คือเป็นแมวของตัวเองหนึ่งตัว แล้วก็แมวจรอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัวนี้เขาจะกลัวเรามากแต่ก็คือจะให้อาหารเขานะคะก็คือจะเอาอาหารให้เขากินนะคะ ค่ะ It's okay eat come on come on baby come come boy come it's okay eat eat เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางอาหาร เอ่อให้เขานะคะ โอเควางไกลๆนิดนึงก็คือเขาจะกลัวกล้องนะคะค่ะเขาก็จะกลัวเรานะคะ อืม อ่าเนี่ยเขามากินแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัวนี้เดี๋ยวจะให้ให้เล่นของเล่นดีกว่า อ่าเนี่ยค่ะตัวนี้เป็นของเรานะคะเนี่ย ที่เล่นของเล่นเนี่ยค่ะเป็นของเราค่ะ เนี่ยค่ะก็คือคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะคะค่ะก็ให้ดูแมวกันนะคะแค่นี้ค่ะน้องแมวเล่นกันนะคะ บ้านนี้ก็มีแมวค่ะค่ะนี่ก็คือบรรยาบรรยากาศจากประเทศไซปรัสนะคะ เพิ่งไปส่งลูกไปโรงเรียนค่ะเพิ่งกลับมา ค่ะตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเช้าเจ็ดโมงกว่านะคะที่ประเทศไซปรัสค่ะ ใครเข้ามาก็ใส่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะค่ะให้ชมน้องแมวค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะมีอยู่ตรงนี้มีอยู่สองตัวนะคะ มีแมวจรหนึ่งตัวแล้วแมวที่ตัวเองเลี้ยงอีกหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมซูมได้หรือเปล่าเนาะ อ่าเนี่ยน้องแมวน้องแมวจรนะคะ เขากินอาหารนะคะ คือแมวตัวนี้เขาจะกลัวจะกลัวจะกลัวมากค่ะจับเขาไม่ได้นะคะเป็นแมวจรค่ะ โอ้ตัวนี้คาบคาบของเล่น อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เป็นแมวเรานะคะ อ่ะลูกคาบเลยคาบเลยค่ะ ให้ชมน้องแมวนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศจากประเทศไซปรัสค่ะ เอาเลยลูกคาบเลย อ่ะอ่ะอ่ะเล่นเลย อันเนี้ย คนนี้ชอบเตะบอล คนนี้ก็ชอบเตะบอลนะคะ น้องแมวตัวนี้นะคะ อ้าวเตะเลยลูกอ้าวโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโยนให้เขาไปทางโน้นนะคะ เนี่ย ตัวนี้เขาชอบเล่นค่ะเตะบอลเตะบอลใหญ่เลยตัวเนี้ย โอ้ตัวนั้นก็กลัว ตัวนั้นก็กินข้าวอยู่นะคะ น้องโบสวัสดีค่ะค่ะ น้องแมวน่ารักเนาะค่ะ ขอบคุณมากกันเลยค่ะค่ะโบค่ะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะก็เนี่ยค่ะไม่มีอะไรให้ดูค่ะ ก็ให้ชมน้องแมวนะคะ <laughs> ค่ะ ให้ชมน้องแมวกันนะคะค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรจากประเทศไซปรัสนะคะ ให้ชมน้องแมวอ่านี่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 อ่าเขาคาบมาค่ะ สักครู่เขาคาบมาค่ะอ่าคาบอีกลูกอ่าเนี่ยเนี่ยคนนี้เขาชอบคาบค่ะเนี่ย คาบแล้วก็เล่นลูกบอลนะคะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวซูมให้เห็นนะคะ อะไรลูกคาบเลย อะไร เป็นเบคาบเลยลูกอ่ะคาบซิ ไหนคาบยังไงคาบยังไง คาบเลย ฮะ คาบเลยลูก เนี่ย น้องแมว นั่นนะคาบมาแล้วนั่นนะคาบแล้วก็เล่นค่ะ เนี่ยค่ะ น้องแมวค่ะ น้องแมวไซปรัสนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะน้องโบนะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ เดี๋ยวให้อาหารแมวไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้แมวเล่นไปด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แมวไซปรัสนะคะ อีกตัวหนึ่งก็กินข้าวอยู่นะคะ ค่ะ เป็นแมวจรนะคะ ค่ะ สีดำค่ะ ก็คือเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ แมวตัวนี้นะคะ เขาโดนรังแกตลอดเลยนะคะ ขนตรงคอเขาอะไม่มีเลยอะ ขนหลุดหมดเลย เนี่ยค่ะ ตัวสีดำเนี่ยนะคะ ขนหลุดหมดเลยนะคะ น่าสงสารมากเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ใครเข้ามานะคะ ก็ทักทายนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ตอนนี้มีน้องโบอยู่หนึ่งคนนะคะ ค่ะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้ค่ะ เอ่อ ให้ชมน้องแมวนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องแมวสองตัวค่ะ อยู่ตรงเนี้ย ค่ะเนี่ยตอนนี้ต้นตะไคร้นะคะก็ได้เล็มเล็มใบแล้วนะคะตอนนี้กำลังขึ้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปให้ดูต้นตะไคร้นะคะ พอดีวันก่อนนะคะโอ้เนี่ยกินกินจะหมดแล้วเนี่ยเอออาหารจะหมดแล้วนะ ค่ะเนี่ยค่ะต้นตะไคร้นะคะ พอดีวันก่อนนะคะมันเหมือนจะตายนะคะค่ะแล้วพอดีใบไอ้ก็เลยเล็มเล็มใบนะคะแล้วตอนนี้ใบใบใบมันขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณเอ่อสามร้อยล้านดวงใจนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจกันนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะให้ชมน้องแมว เป็นเด อันนี้ค่ะน้องแมวเล่นลูกบอลนะคะ ค่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ยกลัวค่ะกลัวกลัวกลัวกำลังจะเดินไปละ โอ้โหตัวนี้นะคะเนี่ยทั้งเล่นทั้งคาบเนี่ยเนี่ยยกยกลูกบอลใส่ปากเลยนะคะ เอาเลยลูกใส่ปากสิ เนี่ยเนี่ยจะคาบแล้วค่ะโอ้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคาบแล้วก็วิ่งแล้วเนี่ย โอ้โหคนนี้คนนี้เก่งมากเลย ฮะหนูเก่งมากเลยใช่ไหมแป้นเด ฮะ เก่งมากเลยค่ะน้องบิ๊กโบก็บอกพี่พักนะคะน้องบิ๊กโบขอบคุณมากเลยค่ะโบก็บอกว่า พี่โบ <laughs> จุงกะคำนี้แปลว่าอะไรเอ่ยก็บอกว่าจุงกะ เที่ยวเที่ยวกลับยังเอาพี่โบไปไหนเนี่ยตามไม่ทันพอดีเมื่อวานนะไปนิโคเซียค่ะทั้งวันเลยค่ะพอดีเอาพาลูกไปหาหมอนะคะ ค่ะก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนใครเลยนะคะเมื่อวานน่ะค่ะน้องโบก็บอกว่าบิ๊กโบจ้าค่ะน้องโบก็บอกว่าเล่นบอลเก่งค่ะใช่เนี่ยตัวนี้เล่นบอลเก่งดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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 เขาพยายามหยิบขึ้นนะคะหยิบหยิบลูกบอลขึ้นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาใส่ปากแล้วนะน่ะเนี่ยปากเอาคาบมาเลยลูกอะอะคาบมาเลยค่ะเนี่ย อ่าน้องแมวเก่งมากเลยเนี่ยคาบลูกบอลมาละ ค่ะ เนี่ยค่ะ อีกตัวสีดำนั่นน่ะ หิวก็หิวนะคะกลัวก็กลัวค่ะก็คือเป็นแมวจรจับไม่ได้นะคะ ค่ะ อ๋อกลับจากปากช่องแล้วอ๋อไปเที่ยวปากช่องมาเหรอคะค่ะพอดีเมื่อวานไม่ได้ไปหาใครเลยนะเมื่อวานค่ะพอดียุ่งทั้งวันนะคะไปนิโคเซียเนาะขับรถร้อยกว่ากิโลนะคะเมื่อวานน่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่ใครที่เข้ามาก็เอ่อใส่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะโอ้โหคนนี้นี่ก็เล่นเล่นเล่น เนี่ยค่ะ นี่น้องแมวเข้ากล้องด้วยไหนลูก ฮะ ค่ะเขาก็เล่นเนาะ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะกลับไวจังอ๋อค่ะค่ะ เอ่อน้องโบก็บอกว่ากลัวคนแย่งลูกบอลใช่ใช่ค่ะ เขาเล่นเนาะค่ะนะ เน้องโบก็บอกว่าพี่แวะทางผ่านไปหัวหินพักหนึ่งคืนว้าวได้เที่ยวสนุกเลยเนาะค่ะพี่หนุ่มสกลนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่มสกลค่ะพี่หนุ่มสกลก็ทักทายบิ๊กโบนะคะบอกบิ๊กโบดีครับนะค่ะพี่หนุ่มสกลก็บอกว่าคุณมาดามไซปรัสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่มสกลค่ะสบายดีค่ะโอ้โหคลิปของคุณพี่อะค่ะเด้งเด้งเด้งมาตลอดเลยนะคะค่ะของเอ่อพี่หนุ่มสกลนะคะก็เอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นเอ่อการแสดงเนาะการแสดงของทางอีสานนะคะค่ะคลิปเด้งดีมากเลยอะค่ะค่ะก็พี่หนุ่มสกลก็ทักทายเอ่อหนุ่มโบบอกหนุ่มโบสวัสดีครับ <laughs> พี่โบก็ว่าอ้ายศักดิ์ค่ะกินข้าวเปล่าเออกินเอ่อ อ้ายศักดิ์กินข้าวกินปลาไปจ้าค่ะแล้วก็ยกมือไหว้ๆนะคะค่ะพี่หนุ่มสกลของเรานะคะก็บอกว่าขอบคุณมาดามไซปรัส พี่ชมช่องผู้เอ่อเอ่อ เอ่อฝุ่นทรายผมตลอดเลยขอบคุณมาดามไซปรัสที่ชมช่องฝุ่นทรายของผมตลอดเลย <laughs> ค่ะ พี่หนุ่มสกลก็บอกว่าอ้ายกินข้าวเหนียวหมูปิ้งละบิ๊กโบค่ะขอบขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่เข้ามาส่งกำลังใจกันนะคะค่ะแล้วค่ะพี่หนุ่มสกลก็บอกว่ากำลังกินสลิมอยู่จ้าว้าวสลิมอร่อยนะค่ะล้างปากทางนี้นะคะหาอาหารไทยทานยากเหลือเกินค่ะค่ะเมื่อวานเมื่อวานไปนิโคเซียนะคะเราก็ไปเดินร้านเอเชียนะคะได้ของมาไม่กี่อย่างได้ปลาร้ามาสองมาสองขวดนะคะเมื่อวานเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชม <laughs> ค่ะ น้องบิ๊กโบก็บอกมาเด้อลาบหมูแกงจืดไข่น้ำข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆจ้าค่ะอ้าวน้องแมวไปไหนกันหมดแล้วอะ หายน้องแมวหายค่ะตัวเองมัวแต่มัวแต่พูดน้องแมวหาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามหาน้องแมวก่อนนะคะ เอ่อ หนุ่มสกลนะคะก็บอกว่าช่องผมฝุ่นทรายค่ะฝุ่นทรายโอ้โหเด้งเด้งมากเลยค่ะคลิปคลิปสุดยอดค่ะ เด้งตลอดค่ะ น้องแมวหายไปแล้ว <laughs> ค่ะ เออ หนุ่มสกลบอกว่ากลัวพายุพัดปลิวค่ะ เออเนี่ยที่นี่ค่ะค่ะมีฝุ่นทรายค่ะเนี่ยทรายเข้ามานะคะเมื่อสองวันที่แล้วฝุ่นเต็มแล้วลมพัดแรงมากเลยค่ะแล้วเนี่ยพยากรณ์อากาศบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็ศุกร์เอ่อเสาร์อาทิตย์นะคะค่ะก็คือจะมีฝุ่นเข้าเข้ามาประเทศไซปรัสนะคะค่ะก็คือว่าตอนนี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือซักผ้าไม่ได้ค่ะเพราะว่าทรายทรายมันเยอะนะคะค่ะ ค่ะพี่หนุ่มสกลก็บอกว่าแซบจ้าน้องบิ๊กโบนะคะค่ะพี่หนุ่มสกลบอกเสาบ้านผมยังโครง <laughs> ยังโครงคลิ้งอยู่เหรอคะค่ะ พี่หนุ่มสกลก็บอกว่าซับไม่ค่อยขึ้น ซับไม่ค่อยขึ้นแต่คลิปเด้ง ก็คือว่าไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดเกิดอะไรเนาะมันมันคืออะไรนะคะ ค่ะ แต่ก็คือคลิปเด้งเด้งดีมากเลยเด้งตลอดเลยค่ะ ค่ะ อ่าน้องบิ๊กบอกว่าได้เงินจักรอบแล้วไอศักค่ะบอกว่า <laughs> ค่ะ พี่หนุ่มสกลบอกว่าคลานไปเรื่อยๆครับเนาะค่ะค่ะก็เนาะ ค่ะก็ ค่อยเป็นค่อยไปไหมคะค่ะเนาะอย่างพวกเราเนาะค่ะ ก็พูดยากค่ะพูดลำบาก <laughs> ค่ะ ก็คือโอเคเดี๋ยวชมดอกกุหลาบกันนะคะค่ะตอนนี้เนาะเนี่ยก็ขึ้นมาขึ้นมา สิบสามแล้วนะคะ อันนี้ค่ะดอกไม้ค่ะดอกกุหลาบนะคะค่ะตอนนี้น้องแมวออกไปกันหมดแล้วก็คือให้ชมดอกกุหลาบกันแล้วกันดอกกุหลาบตอนนี้เริ่มร่วงแล้วค่ะ ค่ะ เอ่อค่ะพี่หนุ่มสกลนะคะไอซ์ศักนะคะก็ได้บอกว่าได้ค่าปลาทู ได้ค่าปลาทูค่ะ เอ่อ มารอบหนึ่งละโบ <laughs> เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาครับค่ะน้องโบก็บอกเอาไปป่นเด้อปลาทูแซ่บๆ <laughs> ค่ะทักทายคุยกันนะคะค่ะ ก็คือน้องค่ะก็คือมันก็ไม่ได้เยอะแยะนะคะแต่ก็โอเคนะได้ค่าปลาทูได้ค่าเอ่อเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะค่ะ เอ่อค่ะเอ่อพี่หนุ่มสกลก็บอกว่าได้จากเอ่อ ผจผยจดนะคะโยนเหรียญล้วนๆเลยครับอืมค่ะเอ่อสุดยอดมากเลยค่ะ อ๋อเขาสงสารค่ะก็คือทำคลิปดีค่ะทำคลิปดีค่ะสุดยอดมากเลยค่ะนี่ก็ดอกกุหลาบเรานะคะค่ะก็คือดอกกุหลาบตอนนี้ค่ะเนี่ย ค่ะดอกกุหลาบสวยงามนะคะค่ะ ก็คือตอนนี้ดอกกุหลาบก็เริ่มแห้งเหี่ยวเดี๋ยวพอกุหลาบหลุดปุ๊บเออเขาเรียกอะไรนะคะร่วงปุ๊บนะคะคอนเทนต์หมดเลย <laughs> น้องบิ๊กโบบอกคือกันไอ้ายสักเงินเงินโค มาทีเป็นสตังค์ <laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะพี่หนุ่มสกลบอกว่า ดับมา <laughs> นิดโคตรไม่แน่ใจว่าคืออะไร ค่ะอ๋อนิดหน่อยค่ะอ๋อค่ะได้มานิดหน่อยนะคะค่ะนี้ก็ดอกกุหลาบนะคะค่ะก็คือให้ชมค่ะน้องแมวก็ไปแล้วค่ะตอนนี้ก็ให้ชมกุหลาบนะคะ ให้กุหลาบคอนคอนเทนต์หมดค่ะหาเรื่อยเปื่อยค่ะหาเรื่องเรื่อยเปื่อยนะคะก็คือให้ชมเรื่อยเปื่อย <chuckles> ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางนู้นนะคะ ก็เป็นทุ่งค่ะ ก็คือเป็นดอกไม้นะคะ พอเนี่ยแดด แดดไม่ออกนะคะ ดอกไม้มันก็ไม่บานนะคะ พอ พอแดดออกดอกไม้ถึงจะบานนะคะ ค่ะ เออ ค่ะ เออ <chuckles> ค่ะ เอ่อ พี่หนุ่มสกลบอกว่าคงอีก สอง ปีโน่นละครับ ค่ะ พี่หนุ่มสกลก็บอกว่าผู้ใหญ่ใจดีหายไปหมดละค่ะ <chuckles> พี่หนุ่มสกลบอกว่าท่านคงช่วยไม่ไหว <chuckles> ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มีน้องบิ๊กโบนะคะ แล้วก็พี่โบนะคะ พี่โบสุรินทร์นะคะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ พี่หนุ่มสกลนะคะ ค่ะ อยู่ อยู่ส่งกำลังใจตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ท่านคงช่วยไม่ไหว อ่า ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายเนาะ คงช่วยไม่ไหว <chuckles> ที่เหลือหาเองค่ะ ค่ะ ก็เนาะ พยายามอะค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้คนที่เขาไลฟ์นะคะ เขาไลฟ์ก็คือวันหนึ่งก็ เอ่อ หลาย ๆ คลิปเนาะ เขาก็ปังนะคะ ก็คือ เอ่อ ต้อง ต้องลงขึ้นหลายรอบอะค่ะ ค่ะ พี่หนุ่มสกลก็เห็นขึ้นนะคะ แต่ตัวเองอะค่ะก็ยุ่งๆค่ะ ก็ไม่ได้เข้าไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ ก็ ก็คือก็ดูที่คลิปที่เด้งมานะคะ เด้ง เด้งมาเนี่ยก็ดูหมดแล้วค่ะ แต่ก็คือบางคลิปก็เม้น บางที บางคลิปก็คือไม่ได้เม้นนะคะ ค่ะ ก็คือเด้งมาเนี่ยก็ดูหมดอะค่ะ ดู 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 <chuckles> ค่ะ แต่ก็คือไม่ได้เม้นค่ะ เอ่อ ค่ะ ฟ้าสวยนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ ค่ะ ก็เนาะ ค่ะ สวยนะคะ มี มีหมอกอะค่ะ แต่ก็คือว่ามันจะมีพายุทรายเข้ามานะคะ เพราะ เอ่อ เนี่ยเห็นไหมคะ หมอก หมอกวิ่งไวมากเลยค่ะ ตอนนี้มัน มันเป็นลมนะคะ เป็นลมพัดนะคะ เอ่อ ลมพัดหมอกนะคะ ค่ะ ก็คือเห็น เห็นความไวหรือเปล่า หรือว่าต้องซูมให้เห็นหมอก เอ่อ วิ่งไวๆนะคะ ค่ะ ก็คือมันจะวิ่งไวนะคะ เพราะว่าพายุทรายจะเข้ามาค่ะ เขาพยากรณ์อากาศมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็เนาะค่ะ ค่ะ พี่หนุ่มสกลบอกหิมะยังตกอยู่ไหมครับมาดามค่ะ เอ่อ ค่ะ พี่ เอ่อ ที่ภูเขานะคะ ที่ภูเขายังมีหิมะอยู่ค่ะ เพราะว่าอย่างพวกเราอยู่ อยู่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พื้นที่ราบแบบนี้นะคะ ก็คือ ก็คือมันยังหนาวอยู่ ก็คือที่ภูเขายังมีหิมะอยู่นะคะ ค่ะ พี่หนุ่มสกลบอกไม่ต้องดูบ่อยก็ได้นะครับมาดาม ก็คือมันเด้งขึ้นมาค่ะ เด้งขึ้นมาก็คือดู ดูจนมันหยุดอะค่ะ ดูจน จนมันหยุด ก็คือ ก็ดูค่ะ เอ่อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็คือดูเพลินน่ะค่ะ ดูเพลินมากค่ะ ก็มาเด้งมาก็ดู ดูค่ะ ก็ เอ่อ เม้นนิดหน่อยเนาะค่ะ ก็คือให้มันเด้งไปอะค่ะ เด้ง เด้ง เด้งแล้วก็ดูค่ะ ค่ะ แล้วพี่หนุ่มสกลก็บอกว่าผ่านเลยก็ได้นะครับ อืม เอาแบบนั้นเลยเหรอคะ <chuckles> ไม่ต้องใจเกรงใจครับค่ะ พี่หนุ่มสกลก็บอกว่าเด้งมาก็ไม่ต้องสนใจดอกครับเหรอ อย่างงั้นเหรอคะ เด้งมาก็คือดูนะคะ โอ๊ยเนี่ยมือมือสั่นเดี๋ยวนะคะ ค่ะ ก็คือเนี่ยปาเข้าไป สิบแปด นาทีแล้วนะคะ แป๊บๆเองเนาะค่ะ ค่ะพี่หนุ่มสกลบอกว่าช่องผมหาสาระไม่มีไม่มีคนรับเหมือนกันนะคะค่ะของพวกเราก็คือจะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือก็ทำไปเนาะก็คือยังไงคะเอ่อเป็นช่องก็คือยังไง ก็คือเป็นบันเทิงมากกว่าเนาะของพวกเรานะคะเป็นบันเทิงก็คือไม่ได้ไม่ได้ให้ความรู้คน ค่ะก็ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทำแล้วมีความสุขถ้าทำมีความสุขเราจะทำได้นานนะคะ ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะก็ให้คนดูอะค่ะก็หาอะไรให้คนดูไปนะคะค่ะค่ะพี่หนุ่มสกลก็ส่งสติกเกอร์มานะคะพี่หนุ่มสกลบอกว่าเพื่อนไปไหนหมดแล้วไม่แน่ใจค่ะก็คือว่าอาจจะคือคือเราไม่ได้โชว์อะไรให้คนดูหรือเปล่าคะก็เลยไม่ค่อยจะมีคนเข้ามานะคะ ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือทำไปมีความสุขค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะก็คือตัวเองว่างก็คือจะจะไลฟ์นะคะก็คือถ้าไม่ว่างก็คือไม่ไม่ได้ไลฟ์อะค่ะค่ะก็คือทำไป คือคือขอแค่มีความสุขก็พอแล้วล่ะค่ะค่ะก็คือบางทีนะก็คือบางทีถ้าทำไปเนี่ยเอ่อขึ้นไลฟ์บ่อยๆเนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาเราก็เครียดนะคะค่ะก็เลยทำทำเท่าเท่าที่เราทำได้ค่ะเอาอย่างงี้ค่ะเดี๋ยวจะขอลงไลฟ์แล้วนะคะค่ะพี่หนุ่มสกลขาค่ะขอลงก่อนนะคะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะค่ะที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ถึงวัวจะน้อยแต่ก็มีความสุขใช่ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ค่ะ โอเค ขอลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นแต่มือ